ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีค่ะ อยู่กับ Rose on the Rose เหมือนเดิมนะคะ วันนี้สถานที่แปลกๆไหมสถานที่แปลกตาไป แต่อาจจะคุ้นเคยสำหรับบางคนนะ เพราะว่าวันนี้เรามีนัดกับน้องยูทูบเบอร์ท่านหนึ่ง ซึ่งต้องเรียกว่าเหมือนน้องสาวของโรสเลยนะคะ เป็นน้องที่สนิทกันมากๆ น้องเขารอเราอยู่นะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมา makeup เล็กๆ น้อยๆสไตล์เกาหลีให้กับน้องเขากัน เดี๋ยวเราไปเจอกันว่าใครที่รอโรสอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันเลยค่ะ มาแล้วนะคะทุกคน ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ แต่เด อันยอง น้องพิมพ์ดิสนานั่นเอง สวัสดีทุกคนค่ะ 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 ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ นี่วันนี้เราอยู่กับน้องพิมพ์นะคะ
ใช่
มา collab กัน เย
ดี้ใจจะได้มีคนมาทำผมให้เรา
กำลังแต่งหน้าเลย เดี๋ยววันนี้จะมีคอนเทนต์อะไร เดี๋ยวเราไปรอดูกันนะคะ ตอนนี้เราก็ข้ามขั้นตอนมาทำผมให้น้องพิมพ์กันนะจ๊ะสำหรับสาวๆผมสั้นนะวันนี้ทรงที่จะทำให้น้องพิมพ์เนี่ยจะเป็นทรงรวบครึ่งหัวเนาะตอนนี้ที่รวบไว้เนี่ยยังไม่ใช่
อ้าวเหรอ
<laughs> คือเราจะรวบเก็บเพื่อที่จะม้วนปลายข้างล่างก่อน เวลาม้วนปลายก็สามารถใช้เครื่องหนีบแบบนี้ได้เลยเนาะที่เคยบอกไปว่ามันคือโคเตกีก็คือเครื่องหนีบผมชายจะเรียกว่าโคเตกี
โคเตกี อ่า โคเตกี
เราก็จะใช้เจ้าเครื่องนี้ม้วนเพราะว่าน้องผมสั้นเนอะถ้าคนผมสั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องซื้อเครื่องม้วนหรืออะไรก็ได้นะ เพราะว่ามันม้วนไม่อยู่หรอก <laughs> เราก็เริ่มเลย ก็เราก็จะหนีบเข้าไปแบบนี้แล้วเราก็ม้วนมือแบบม้วน ม้วนมือแบบเนี้ยเราก็จะ หนีบเข้าไปแบบนี้ แล้วเราก็ม้วนมือ นี่เห็นไหมว่าเขาจะเป็นคลื่นแบบนี้ให้เรา เป็นคลื่นเล็กๆเนาะ คนผมสั้นก็ไม่จำเป็นต้องทำแบบลอนใหญ่มากมายอะไรเนาะ เพราะว่าผมมีอยู่เท่านี้ เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้ทั้งหัวเลยนะ
ไหนเป็นยังไงเป็นอย่างนี้เหรอ
ใช่ มันก็จะเป็นแบบเป็นลอนเล็กๆโค้งๆให้ เวลาแบบหนีบ เราก็หนีบเข้าไปแบบนี้แล้วก็งอมือแบบนี้เลยเนาะ
อ๋ออย่างนี้เหรอ
ใช่ มันก็จะเป็นอย่างนี้ให้เราเลย แค่แบบแค่งอมือ
โอ้
แค่นี้เอง
อ๋อ คิดว่ายากกว่านี้นะ <laughs> ไอจริง
<laughs>
คือพิมพ์อ่ะไม่ไม่ม้วนไม่โลผมไม่อะไรเลยเพราะว่าทำไม่เป็นเพราะคิดว่ามันยาก
คือคนส่วนใหญ่อะจะแบบงงว่ามันทำแบบมันดูทำยากมันอะไรแต่จริงๆมันแค่นี้เอง
อ๋อ อืม โอ
แค่แบ้บว่า ม้วนมือเข้าไป
โอ้โอ้ยง่ายมากง่ายมาก
อยากให้แบบมันม้วนเยอะม้วนน้อยแล้วก็หักมือเอา แต่ว่าอย่าหักแบบหักศอกนะแบบปึงๆอะไรเงี้ยไม่ไม่ได้ใช้วิธีแบบม้วนข้อมือ
อืม อ่า
ใช่ นี่เขาก็จะเป็นแบบนี้
โอ้สวย
แต่เมื่อกี้น้องพิมพ์บอกว่าน้องพิมพ์จะใส่หมวกใช่ไหม
อ่า
เดี๋ยวเราลองดูว่าเราจะทรงประมา ไหนได้
ได้ได้
คนผมสั้นก็จริงๆก็เซ็ตได้ อย่างที่คุยกับน้องพิมพ์ไปตอนแรกๆเลยเนาะที่มาก็คือถ้าผมสั้นกว่านี้มันจะเซ็ตทรงยากแต่ถ้าเกิดว่าผมสั้นประมาณนี้มันจะเซ็ตทรงได้ทำทรงนู้นทรงนี้ม้วนปลายรวบครึ่งหัวอะไรแบบนี้ทำได้
อืม อืม ประมาณผมยาวประมาณบ่า
ใช่ประมาณบ่า ถ้าสั้นกว่านี้เนี่ยบางทีรวบหรืออะไรอะมันจะยากหน่อย
ผมภาษาเกาหลีชื่ออะไรคะ
มอดีค่ะ มอดีเนี่ยคือบางคนอ่ะก็จะคิดว่ามันแปลว่าหัว
มอลี
เออใช่มันก็แปลว่าหัว แต่มันไม่ได้แปลว่าหัวกะโหลกนะ
อ๋อ
<laughs> เข้าใจ feeling ไหมคือมันก็แปลว่าผมได้ด้วย
อ๋ออ๋อ อ๋อออกเสียงไงนะ
มอดี
มอลี
อืม มอดี
เหมือนหมอลีอะไรเงี้ยมอลี
อืม มอดี
มอลี
เออใช่
โอเคมอลีอ๋อแปลว่าผมหรือหัว
มอดี แต่ว่าไม่ใช่หัวกะโหลกนะทุกคนอย่าคิดว่ามันเป็นแบบว่า anatomy ขนาดนั้นมันไม่ได้ anatomy ขนาดนั้น เสร็จแล้วเราก็จะปล่อยข้างหลังลงมาแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะม้วนด้วยเหมือนกัน ข้อดีของน้องพิมพ์ก็คือผมเยอะมาก เป็นคนแบบว่าผมเยอะที่ไม่อยากโศกมากคือแบบถือว่าดีนะจริงๆ
โอ้
เพราะคนส่วนใหญ่ถ้าผมเยอะเนี่ย ผมจะอยากโศกมากๆ แล้วก็จะต้องแบบต้องหนีบให้ตรงมากๆ
เห็นพี่โรสเคยเล่าให้ฟังว่าตอนไปอยู่ที่เกาหลีนี่คือทำผมให้เพื่อนใช่ไหม
ใช่ ทำผมจนคนเกาหลีเรียกว่าคึมซน
คึมโซน
ใช่ คึมซนก็คือคึมเนี่ยแปลว่าสีทอง แล้วก็ซนจะแปลว่ามือ
อ๋อคึมโซนมือทอง
ใช่ ก็คือแบบมือทองเป็นคนที่แบบ
อ๋อนักทำผมมือทองไปเลย
ใช่เขาคือคนที่ประเทศเกาหลีเนี่ยก็คือถ้าใครที่ทำอะไรด้วยมือแล้วเก่งเนี่ยเขาจะเรียกว่าแบบโหแบบคึมซนอะไรเงี้ยเหมือนมีพรสวรรค์อะไรประมาณเนี้ยเราก็ทำผมให้เพื่อนจนคนที่นู่นเขาก็บอกว่าเป็นคึมซนนะ <laughs> ส่วนตัวเราชอบทำผมอยู่แล้ว เราก็เลยแบบเออเหมือนใครมาขอให้ทำเราก็ทำอะไรแบบเนี้ย <laughs> ตอนที่ไปอยู่ที่นู่นนะก็คือเหมือนแบบว่าบางคนเห็นว่าเราทำได้อะไรเงี้ยเขาก็ให้เราอะทำให้ตลอดทำให้ฟรีอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ อืม
บางครั้งมันก็กินเวลาชีวิตอะงงไหมว่าแบบแทนที่เราจะได้เอาเวลาไปทำอย่างอื่นอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนมาขอให้เราทำให้บางทีแบบดึกดึกดื่นดื่นไม่ใช่ดึกดึกดื่นดื่นเขาเรียกว่าเช้าตรู่ไหมเออแบบขอให้เราแบบไปทำผมให้หรืออะไรเงี้ยทำจนเพื่อนคนเกาหลีก็บอกว่าเออออนนีรู้จักตำรวจไหมสถานีตำรวจอะไรเงี้ยคือแบบทำแล้วมันไม่ได้ตังค์เนี่ยมันฟ้องได้นะอะไรแบบเนี้ย
โอ้
เพราะว่าที่นู่นเนี่ยอาชีพอะไรที่แบบทำใช้มือหรือว่าใช้แรงอะ
ความสามารถอ่ะ
ทำอ่ะใช่ใช้ความสามารถอ่ะค่าแรงมันสูงนั่นก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมแบบร้านทำผมที่เกาหลีอะไรเงี้ยเวลาแบบไปทำทีก็ขึ้นต้นอะพันกว่าบาทและ
อืม อืมทำไมราคาแพง
อะไรอย่างเงี้ยใช่ ทำสีก็เป็นหมื่นอะไรแบบเนี้ย
อืม
ใช่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมราคาแพง
อืมเพราะว่ามันต้องใช้ฝีมือในการทำเนาะ
ใช่แต่ว่าเราก็ชอบเราก็เลยมาทำ YouTube เนี่ยแหละค่ะทุกคนก็ถ้าใครที่แบบไม่อยากไปร้านแต่ก็ยังอยากสวยอยู่ก็แวะเวียนได้
<laughs> กด subscribe ได้นะคะ
กด subscribe ได้นะคะ แต่จริงๆก็คือกับน้องพิมพ์เนี้ยสนิทกันอยู่แล้วนะ ไม่ใช่ว่าเพิ่งมาสนิทก็คือสนิทกันอยู่แล้วเออ
โอ้สนิทคือเอาจริงๆรู้จักกันตั้งแต่เด็กแล้วอะ
จริงๆอะโรสอะเป็นเพื่อนของพี่น้องพิมพ์
อืมใช่
แล้วก็สนิทมาก แล้วก็มาสนิทกับน้องพิมพ์ด้วย <laughs> สนิทกันมาตั้งแต่แบบประถมไหม แบบมัธยมประมาณ
คือ พี่โรสเป็นเพื่อนสนิทกับพี่ชายพิมพ์นางเรียนโรงเรียนเดียวกันห้องเดียวกันสมัยมัธยมใช่ปะแล้วคือตอน่นั้นนะพิมพ์ก็ประถมแล้วก็เจอพิมพ์ตั้งแต่สมัยประถมอะ
ใช
<laughs> ยังแบบเป็นเด็กเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
อยากให้มันแบบว่าม้วนไปทางไหนเราก็หักข้อมือไปทางนั้น อย่างอันนี้ก็จะหักเป็นให้มันงุ้มไปข้างหลัง
อื
มันก็จะแบบ
ม
อย่างนี้มันก็จะมีความแบบ
เกี่ยวกับเบาๆอื่
ใช
มทำไม่เคยได้เลย
ได้แค่หักข้อมือลองลองเอาไปทำตามกันดูนะทุกคนว่า
หักแบบนี้เหรอ
ใช่แบบว่าแค่แค่หมุนมืออย่างนี้เลยใช่
อ๋อ
แต่จริงๆก็คือตั้งแต่ก่อนไปเกาหลีแล้วก็แบบตอนอยู่มหาลัยอะไรเงี้ยเพื่อนก็จะชอบแบบว่ามาที่หอเพื่อที่จะแบบม้วนผมให้ไปเรียนตอนเช้าอะไรเงี้ย
อืม อืมเสริมสวยก่อนเรียน
ใช่ จนแบบเพื่อนบางคนก็บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าแกเก็บตังค์คนละแบบห้าบาทสิบบาทรวยไปแล้ว <laughs> เพราะมาทุกวันเพื่อนมาทุกวัน
แต่ก็ดีนะใจดีทำให้เขาด้วย
เออเราเป็นคนชอบทำให้คนอะ
เป็นคนรักสวยรักงามไง
แบบ เอ ออยากให้ทุกคนแบบดูดีนะคะ
ชอบเป็นสโลแกนช่องได้
ใช่ ผมเยอะจนแบบแบ่งสองชั้นไม่ได้
ก็คือก็ทำอย่างนี้ไปทุกชั้นทุกชั้น่
ใช จะเป็นทรงที่แบบเซ็ตง่ายๆให้มันแบบเข้าทรง ถ้าสมมติแบบว่าจะรวบเราก็สามารถที่จะแบบพอม้วนไปเสร็จเราก็สามารถรวบได้
อืม
รวบครึ่งหัวอะไรแบบนี้ เครื่องหนีบอันเนี้ยของน้องพิมพ์นะทุกคน แต่ว่าคิดว่าถ้าใครที่เคยดูช่องของโรสเนี่ยก็จะเห็นอยู่แล้วว่าหน้าตาเหมือนกันเลยอันละแปดร้อยบาททุกคน
อันเดียวกันเป๊ะ
เดะ <laughs> มันใช้ดีทุกคน เป็นแบบเป็นยี่ห้อด้วยนะ
ของอะไรนะ
ของฟิลิป
ฟิลิปปะคือไม่ได้นัดกันซื้อนะ
ไม่ได้นัด
บังเอิญแบบเพราะตอนนั้นคือเคยไปห้องพี่โรสแล้วก็เห็นแบบหึอันเดียวกันเลย
จริงๆก็เคยแนะนำไปแล้วเนาะ แต่ถ้าใครอยากจะไปซื้อตามจากคลิปนี้ อันนี้ก็คือเป็น Philips Type เอช พี แปดสามสองหนึ่ง นะทุกคน หน้าตาเป็นอย่างนี้เลย นี่ตึดึงพกพาได้นะทุกคนแค่แบบปลดล็อกตรงนี้ แล้วก็น้องเขาก็สามารถ ปิดได้ พกพาดีมาก เพราะว่าไซส์มันแบบโอเคนะทุกคนดูดิ ไซส์เทียบกับมือมันแบบ มันเล็กพกพาง่ายทุกคน
อืม
ลองไปซื้อตามกันดู แปดเก้าร้อยประมาณนี้ไม่เกินนี้ ถูกและดี
เออ
จริง ผู้หญิงทุกคนต้องมีนะ ไอ้ที่เป็นแบบว่าติดหน้าม้าอะไรเงี้ย
โล
ใช่ คลิปที่ผ่านๆมาเราก็ใช้นะ ใครที่มีหน้าม้าก็คือต้องต้องได้ใช้ ต้องมีติดตัว แต่ก่อนหาซื้อยากมากเลย แต่เดี๋ยวนี้หาซื้อง่ายแล้ว ลองไปหาซื้อกันดูนะ ใน Shopee Shopper Lazada อะไร เราไม่ได้สปอนจากเขาหรอก แต่ว่าเราก็พูด พูดไปเรื่อย
เราซื้อจากตรงนั้นเนี่ย
ใช่ เพราะเราซื้อจากตรงนั้นจริงๆ ถ้าใครแบบอยากให้มันม้วนเยอะๆแบบเป็นลอนนะ เราก็หนีบ เราก็หักตั้งแต่ตรงโคนแบบนี้เลย แล้วเขาก็จะแบบเนี่ยเป็นคลื่นให้เราใช่ไหม พอเป็นคลื่นแบบนี้ปุ๊บเราก็ม้วน เราก็หนีบตรงนี้อีกทีนึง เพื่อให้เขาแบบเป็นลอน
โอ้อันนี้รอนชัดเลย
ใช่
โอ้
แล้วเป็นลอนแบบนี้ ถ้าใครอยากให้มันเป็นลอนชัดๆตรงชั้นข้างนอกเนาะ ก็หนีบตั้งแต่โคนอันนี้ พอเขาเสร็จปุ๊บเราก็จะม้วน แล้วก็หนีบตรงปลายอีกทีหนึ่ง เขาก็จะแบบเป็นลอนให้เรา แต่ว่าจะเป็นลอนที่แบบดูแบบเกาหลีเกาหลีแบบไม่ได้เป็นลอนแข็งแบบที่เวลาเราใช้เครื่องม้วนเนาะ แบบน้องพิมพ์ก็เคยทำผมที่แบบว่ามีคนเอาเครื่องม้วนมาม้วนให้อย่างเงี้ย
อืมอืม
มันก็จะแบบเป็นลอนจ๋าใช่ไหม แต่อันเนี้ยเขาจะไม่เป็นแบบนั้น
อืม
ทำให้ดูนี่ แล้วก็หักข้อมือเยอะๆหน่อย แล้วก็ม้วน ม้วนเขาหนึ่งทีให้เป็นตัว S แล้วเราก็หนีบอีกทีหนึ่ง นี่ เขาก็จะแบบเป็นคลื่นๆเบาๆอย่างเงี้ย
มันจะธรรมชาติ
ใช่ แล้วเป็นธรรมชาติ เป็นคลื่นๆ
อันเนี้ยคือบ้านๆสุดๆ
บ้านๆสุดๆ อยู่กันแบบนี้ ในช่วงข้างหน้าผม เราก็จะเอาที่หนีบดึงไปข้างหลัง ตรงนี้
อ่า
ตรงนี้ หนีบเข้าไป แล้วเราก็ดึงไปข้างหลังแบบนี้ หักไปข้างหลังแบบนี้
อันนี้คือส่วนผมตรงข้างหน้า
ใช่ อืม ก็จะเป็น
อืม
เป็นเข้ากรอบหน้าให้เราอย่างนี้ จริงๆมันก็เสร็จแล้วนะ พอทำแค่นี้ ถ้าเราแบบอยากให้ตรงไหนมันม้วนเยอะๆ เราก็สามารถหนีบซ้ำได้ อย่างตรงนี้แบบพี่ย้ำข้างหลังให้ เพราะว่ายังต้องไป feel เกาหลีกันอีกทั้งวันนะคะวันนี้ โอ้ยสวยมากเลย น้องใครก็ไม่รู้อ้า
เอ้ยเออมันธรรมชาติมากเลยนะ
ใช่ มันจะแบบเป็นได้ลุคธรรมชาติมากกว่าเราใช้ลอนผมเนาะ จริงๆไม่ต้องหนีบเยอะเลยนะหน้าม้าเพราะว่ามันจะโค้งเกินไป
อ๋อ
ขอยกโคนหน่อย ชีวิตสาวเกาหลีก็คืออยู่กับการยกโคน ยกขึ้นมาแบบประมาณนึงเนาะ ประมาณแบบว่า
เทคนิคการยกโคน
เออ ประมาณนึงแล้วเราก็สามารถใช้ที่หนีบแบบเนี้ย หนีบเข้าไปใช่ไหม แล้วเราก็ดึงโยกมาฝั่งตรงข้ามนิดนึง แล้วเราก็ค้างไว้ ให้เขาแบบเย็นตัวนิดนึง
อืม
แล้วก็ปล่อย
อืม
นี่เขาก็จะแบบยกให้เราแบบนี้เลย เห็นความแตกต่างอะ
เออ
<laughs> ความแตกต่างของการยกกับไม่ยก
อ๋อเลิศเพิ่งรู้
<laughs> อันนี้คือเทคนิคการยกโคนที่แบบสาวๆเกาหลีทุกคนเนี่ย
เออ
เวลาไปร้านทำผมจะต้องยกโคนเพราะว่าพื้นฐานของคนผมเกาหลีอ่ะเขาผมน้อย แล้วก็ผมแบบแฟบอะไรประมาณนี้เนาะ
อืม อืม
เขาก็เลยจะชอบยกโคนมากๆอันนี้ก็เป็นเทคนิคหนึ่งเนาะ
อืม อืม
หนีบเข้าไปแล้วเราก็โยกไปด้านข้าง แล้วก็ปล่อย ให้เขาแบบเซ็ต ตัวนิดนึงให้มันหายร้อน แล้วก็ค่อยปล่อย
อ๋อความรู้ใหม่
อืม
อืม
ก็จะได้แบบโคนสูงๆ ทีนี้
นะ
ถ้าแบบใครแบบรู้สึกไม่พอใจก็สามารถทำซ้ำได้เนาะ
อืม
และอันนี้นะคะก็คือ finish look ของน้องพิมพ์ในวันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลุคสาวผมสั้นเนาะ ซึ่งถ้าไม่มีน้องพิมพ์ก็คือไม่มีวันทำให้ทุกคนดูได้นะคะ <laughs> เพราะว่าจะไม่ตัดผมสั้นแน่นอนนะคะ ถ้าใครรู้สึกว่ามันทำตามได้อะไรเงี้ยลองเอาไปทำตามกันดูแล้วลองมาคอมเมนต์ข้างใต้กันนะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ถ้าใครที่ทำผมทรงนี้แล้วสามารถแท็กหาโรสใน ไอ จี ได้ด้วยนะ อย่าลืมไปติดตาม ไอ จี กันนะคะ สำหรับวันนี้ต้องไปแล้ว ไปกันนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ อันยอ
ยอง
ง